สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ กันตนา เสนอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่เต็มไปด้วยความน่ารักความสนุกสนานและเรื่องราวดีๆ กับเราสองคนในรายการจ้อจี้ค่ะ
จ้อจี้ครับ แล้วก็มาถึงช่วงเด็กจี้กับยาสีฟันคอเกตกันแล้วครับ
เอามาดูเลยค่ะ อยากจะรู้ว่าจี้แค่ไหน
ได้เลย
ทำไมนิว เยอะ ให้ตกอ่างให้ตายไม่เช้ากูไม่จะไปจับเขาเด็กให้มันตายอยู่ในถังนั่นแหละ เอาเข้าไปเก็บในบ้านเอาเข้าไปเก็บเดี๋ยวนี้ไปจับเอาไปเก็บเลยไม่ใช่ของมาฟังเล่นเอาไปเก็บไว้ในบ้านเลย ไหนๆมึงเข้าไปหามือละไปเลย
แม่ไหนดูกำไรที่สวย
แห้งเยอะไอ้คิว มึงจะแกล้งกันอีกไหม จะแกล้ง
มึงเลย
กันอีกไหมกูไม่อยากเอาไปไหนก็อย่างเงี้ยกันเนี่ยกูว่ามันเดือด
ไปลื้อเขาออกมาหมดเดี๋ยวเหอะตาอ๋อยมาตีอีก
ชิบหายเนี่ย
เอาไปเก็บ เอาไปเก็บ
มึงจะได้ไหมบ้านเนี่ยได้ไหม ยังไหนแม่มือดิ เฮ้ยพึ่งมาเหอะเนี่ย ใครสายไหน ซื้ออะไรให้เกี๊ยวนะ เกี๊ยวมาเล่นนะ แค่นี้ลอง มึงกลัวไหมเดียวฮะ ให้เงียบปิ๊บ ยัง จะพูดไหม มึงกลัวกูบ้างไหมทุกวันเนี่ย ไอ้สัตว์